ชูบีดับบีดู
ใช้ตัวช่วย
มันพยายาม
ทำไมพี่ไก่เตี้ยอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวไอออนจะโดน
เอาวันนี้ไม่ต้องใส่เกงขาสั้นมาเหรอ
ไม่เป็นไรเรามีให้เปลี่ยน
ทับหน้าซื้อ
นี่ไงใส่เลยไบร์ทมา ถ้าอยากเห็นใส่แบบสั้นไง
ทุกคนบอกมาว่าที่ซื้อให้น้องซื้อคนละเท่าไหร่คะ
เรารวมตังค์กันคนละ5 บาท
ไม่นะพอ3 บาทเอง
จ่ายยัง
พี่ห้า
10 บาทบ้าง5 บาท
พี่55 บาท
ไม่พูดถึงกูเลย
ก็พี่ยังประเมินค่าไม่ได้เพราะยังไม่ได้เอาของติงของหมอติงไปหักลบไง
ประเมินค่าไม่ได้ดูดี
ถ้าไบร์ทใส่นะ เราจะดีใจเลยอ่ะ
เปลี่ยนเลย
เพราะว่าเนี่ยเสื้อผ้ามันเยอะ
เลยบอกงั้นไม่ใส่
ซ้ำด้วยเดี๋ยวต้องลองว่าได้เปล่า ถ้าไม่ได้จะเปลี่ยน
บุคลิกภาพดี
หลังตรง
อยากจะบอกว่าอยากจะให้ใส่ตัวนี้มากเลยที่ถ่ายลงมา
ว่าจะใส่ไหมซื้อ
เอ้ยไม่ติดอะวันนี้มาเร็ว
อะไรอ่ะ
โอ้เออทำไมตอนที่มาติดวะ